สวัสดีครับผมเลสเดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผม เข้ามาในป่ากันอีกแล้วนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าคิดถึงทุกๆคนมากนะครับไม่ได้อัพคลิปนานมากๆเลยนะครับ ก็ผมเองก็เพิ่งมีเวลานะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ ผมมีนัดนะครับมีนัดกับคนรู้จักของอาจารย์สามเขา นะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะมาส่งข่าวดีหรือว่ามาส่งข่าวร้ายให้ผมนะ ก็คือเมื่อวานเนี้ยผมมาดูเห็ดเนี่ยแหละผมมาส่องดูเห็ด แล้วทีเนี้ยผมไปเจอชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ก็คุยกับผมคุยกับผมผมก็เลยถามว่าเออใครเนี่ยอะไรยังไงแกก็อธิบายหมดเลยแกก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างของอาจารย์สามก็แสดงว่าน่าจะเป็นคนรู้จักของอาจารย์สามซึ่งมาวันนี้แกก็ได้นัดหมายกับผมเอาไว้ณสถานที่แห่งนี้นะครับว่าเราต้องเจอกันณสถานที่แห่งนี้เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาเขากันผมคิดว่าเขาน่าจะมารอผมละ ไปครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวถ้ามืดยังไงนะครับผมจะใช้ ไฟฉายนะครับเพราะว่าผมก็เตรียมการมาพร้อมเลยนะครับ นี่ ผมมาเจอกับไอ้เจ้านี่ด้วยนะครับ นี่ครับไปกินกันน้ำพริกอร่อยมากครับผม นี่ฮะนี่ฮะ ลำต้นก็เอาไปต้มได้เหมือนกันนะทุกคน ทำเป็นพวกแกงป่าเนี่ยผมไม่รู้ชื่อของเขาเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยไอ้ภาษากะเหรี่ยงก็จะเป็นข้าวไหมโดนะ แต่ว่าทุกคน เนี่ยต้องต้องทำเป็นนะทุกคนถ้าทำไม่เป็นก็ไม่อร่อยนะครับนี่ของชนิดนี้นะครับผม สำหรับผมเนี่ยถ้าจิ้ม กินกับน้ำพริกแล้วก็บอกได้เลยครับว่า แซ่บสุดๆนะครับ ส่วนรอยเห็ดตรงนี้ผมก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามไปแล้วนะครับซึ่ง ไม่มีวี่แววที่เห็ดเขาจะขึ้นเลยนะครับ นู่นดูแล้วไม่ขึ้นจริงๆทุกคน ผมไม่รู้ว่าปีนี้เป็นปีอะไรนะทำไมถึง เห็ดนั้นยังไม่ขึ้นสักทีนะ เอาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองเรียก ลุงคนเมื่อวานที่ผมบอกอันนี้ว่าลุง ฮู้ ฮู้ ไม่รู้นะก็ลองเรียกดูก่อน ช่วงนี้น้ำแรงมากเลยนะครับทุกคน นี่ครับ น้ำเนี่ยไหลเลยตรงนี้ ปกติตรงนี้จะไม่มีน้ำเลยนะ คือถ้าตรงนี้มีน้ำเมื่อไหร่แล้วก็ บางสถานที่เนี่ยน้ำท่วมเลยนะครับนี่ ปกติตรงนี้จะไม่มีน้ำนะครับ แสดงว่าฝนปีนี้มาเยอะมาแรงจริงๆครับผม แล้วก็จะเจอก็เจอแค่เห็ดเนี่ยแหละทุกคนที่ติดอยู่ตรงต้น หนามนะครับต้นไผ่ นั่นเอง ส่วนเห็ดโคนนั้นผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะปีนี้มันแปลกมาก โดยปกติแล้วนะครับวันที่ห้าหกเจ็ดเนี่ยมันต้องขึ้นแบบ ถาโถมไปแล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ มันต้องขึ้นแล้วนะแต่ว่าปีนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมไม่รู้ อืม ก็ต้องรอดูกันไปอีกแหละหรือไม่ก็เขาอาจจะขึ้นไปก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็เน่าไปแล้วหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะพาทุกคนมาดูเห็ดโคนตะนาวสีนะครับสวยๆงามๆ แต่ปีนี้ยังไม่มีโอกาสเลยนะครับ โอเคทุกคน ไปครับไปตามหาตะลุงกันต่อครับผม ลุง วู้ ตะลุง เสียงใครอะทุกคน ไม่น่าจะใช่เสียงตาลุงนะเมื่อกี้ ลุง
มาแล้วเหรอ
ใครอะ
ลุงเอง
อ๋ออ๋อผมเองผมเอง มาแล้วมาแล้ว
เออ
คารวะครับผม
เป็นไงบ้างล่ะ
โอ้สบายดีครับผม
เอ้ย
วันนี้มีเรื่องอะไรมาบอกผมนะครับ
เอ้ยขึ้นมาพักบนยอดเขาก่อน
เห็นลุงบอกว่าเมื่อวานนี้วันวันนี้จะเป็นวันเพ็ญเหรอหรือว่าอะไร
ใช่แล้ว มันเป็น ของเดือนนี้
คืออะไรอะในหมู่บ้านลุงมีพิธีจัดอะไรกัน กันนะครับ
มันเป็นประเพณีของคนโบราณโบราณ
ประเพณีของคนโบราณโบราณ ไม่ใช่ตะลุงจริงๆไหมเนี่ย
ใช่สิ
ใช่นะ ไม่โกหกผมนะ
ตามตามขึ้นมา เจ้ามานานยัง
ผมมาได้สักพักแล้วครับผมมาส่องดูเห็ดด้วยครับ
วันนี้เป็นประเพณี ลอยกระทง
หืม ที่นั้นมีด้วยเหรอครับ
เป็นประเพณีของคนโบราณโบราณ
ที่นั่นมีด้วยเหรอลุง
มีสิ
เอ้าผมคิดว่ามีแค่แถวบ้านผมนะเนี่ยวันนี้แถวบ้านผมก็มีนะ แต่ผมผมยังไม่ผมไม่ไม่รู้ว่าจะไปอยากจะไปดีไหม
มันเป็นวันเพ็ญ
เฮ้ย ควันอะไรอ่ะ
ข้าหลบภัยอยู่นี่ ข้ารอเจ้าอยู่ที่นี่แหละ
ผมขอขึ้นไปได้ไหมครับ
ขึ้นมา อาจารย์สามเนี่ย ได้เล่าเรื่องเองมากมาย
อาจารย์สามผมเป็นไงบ้างครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงแกแกสบายดี
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เขาสูงจริง มา โอ้ยเขาสูงจัด
ข้าก่อน
คน โอ้ย นี่ครับดูวิวกันไปครับ
เอ้ย
โอ้โหต้องบอกว่าภูเขาที่นี่สูงมากเลยครับผม ขึ้นมานี่ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เรี่ยวใช้แรงอยู่นะ เดี๋ยวตะลงครับ เป็นไงมาไงครับผมสบายดีไหม
อืมสบายดี ข้าก็เลยมาเองนี่แหละ
เอ้า ทำไมถึงมาบอกมาคุยกับผมเรื่องอาจารย์สามอะอยู่อยู่ อาจารย์สามแกเป็นไงอะ
ก็อาจารย์สามเนี่ย แกเนี่ยมาไม่ได้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วง
อือฮึ
แกสบายดี
แกสบายดี
แล้วแกฝากมาคือ ต้องขอบพระคุณ คนที่คอยสนับสนุน
อะไรอะคนที่คอยอ๋อต้องบอกว่า
คนที่ได้ช้อหมูป่าไป
คนที่ชอบแกนะ
ใช่แล้ว
อ๋อคนชอบแกเยอะมากครับท่าน
แกเนี่ย เออฝากมาขอบคุณ
อ๋อเขาบอกว่า
ใจมาก
เดี๋ยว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 ใครอะไอ้เคิร์นข้างหลังนั่นอะผมได้ยินเสียงอะ
คนที่มันมากับข้า
ออกมาได้ไหมอะ ผมขอดูหน้าหน่อย
ออกมา ออกมาได้
ทำไมทำไมครับคนที่ได้ชอบหมูป่าไปทำไมอะครับ
เออจะมีแต่ความโชคดี เงินทองอาจจะไหลมา
อ๋อจะมีแต่ความโชคดีเงินทองจะไหลมา
ใช่แล้ว ทุกสรรพสิ่งจะคุ้มครอง
อืมอืม ใช่ครับก็
ช้อหมูป่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หายาก ถ้าหมูไม่กินน้ำเนี่ยมันจะไม่มีวันคายออกมา
อืมเฮ้ยใครวะ
นี่มันเป็น พวกของข้าเอง
เขาตกใจผมไหมเนี่ยแล้วคนข้างหลังอะใครอีกอะ
นี่เลย อาจารย์สามให้เอาเทียนเนี่ยมาให้เองดู
นั่งเลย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 ไม่เป็นไรไม่ต้องเข้ามาใกล้ หวั่นหวั่นใจอยู่
เองจำไม่ได้หรือเทียนเนี่ย ที่เองให้อาจารย์สามไง
จำได้ครับจำได้จำได้
เออนั่นแหละ
อืม
แล้วเป็นมาอย่างไงถึงมาถึงนี่ได้เนี่ย
สบายดีครับท่านผม
คิดว่าวันนี้จะไม่มาแล้ว
มาครับแค่ท่านบอกว่าจะคุยเรื่องอาจารย์สามนี่ผมก็มา แต่ดีเลยผมขอดูเนื้อตัวของสองคนนั้นได้ไหมอ่ะ ไหนขอผมขอดูเนื้อตัวสองคนนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันคุ้นๆอ่ะคุ้นๆไหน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 ยืนดิยืนยืนยืน
ออกมาสิ
หมุนตัว หมุน
ทำตาม
อ๋อกระเป๋าอาจารย์สามด้วย
นี่คือ ลูกศิษย์คนใกล้ตัวอาจารย์สาม
เพราะถ้าถ้าท่านครับถ้าผม อยากให้ท่านมาช่วยเหลือผมจะได้ไหมอ่ะ
ช่วยเหลืออันใด
ช่วงนี้ผมเจอพวกหมอผีเยอะมากเลยครับหมอผีที่แบบชอบมาสร้างความวุ่นวายกับผมอ่ะ ชอบมาแบบ วุ่นวายกับผมแล้วก็ชอบมาตามล่าผม แม้กระทั่งอาจารย์สามเขาก็ยังไม่หยุดที่จะตามล่าเลย มันชื่อไอ้เมฆคนหนึ่งแล้วก็ พวกเหล่าทูตผีวิญญาณอะไรของมันผมก็ไม่รู้อ่ะเห็นเขาบอกว่ามันไม่มีวิชาแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงมันมีคนคอยคุ้มกันอะไรมันมากมายขนาดนั้น
อืม ข้าว่าก็ต้องลองดู แต่ข้าก็สมัครใจถ้าอาจารย์สามอนุญาต
อาจารย์สามอนุญาต
แต่ข้าบอกไว้ก่อนข้าไม่มีวิชาเก่งกล้าเท่าอาจารย์สาม
ท่านท่านก็กลับไปคุยกับอาจารย์สามก่อนนะ แล้วถ้าช่วยผมได้ยังไงรบกวนช่วยผมด้วยอ่ะผมผมผมอยากจะ
ได้
ล้างโคตรของพวกมันให้หมดไปเลย รอบนี้
ได้ ก็ต้องดูอาจารย์สามว่าจะอนุญาตยังไง
งั้นท่านเชิญเดินทางไปทางนี้เลยครับผม เพราะว่ามันก็ใกล้จะมืดแล้ว
ไปพวกเรา
นำไปเลยนำไปเลย
แล้วเจ้าจะเดินทางกลับยังไงนี่
เฮ้ย ผมเหรอผมเดี๋ยวผมจะไปส่งท่านครับผมจะไปส่งท่านสักครึ่งทาง ถ้าผมมีโอกาสผมไอ้หนุ่มนำไปเลยไปเลยไปกับ ท่านท่านลุงเขาเลย ถ้าผมมีโอกาสผมก็อยากจะไป ที่เมืองเหมือนกันนะลุง
เออยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยินดีต้อนรับเลยใช่ไหมครับ
เจ้าเนี่ยเป็นคนใกล้ตัวอาจารย์สามที่สุด ข้าก็ไว้ใจได้อยู่
งั้น ท่านครับผมอยากจะสอบถามนิดหนึ่งครับ
ไง
ท่านรู้จักเสือเมฆไหม
ข้าเคยได้ยิน แต่ช่วงที่อาจารย์สามไล่ปราบมันเนี่ย ข้าขออาจารย์สามไม่ออกมา อาจารย์สามไม่ให้มาเลย
อ๋อ
ก็กลัวข้าเนี่ยจะพลาด ไปโดนมันเข้าไง
แล้วถ้าผมขอถามหน่อยว่า อาจารย์สามแกเป็นไงบ้างแล้วแกมีโอกาสที่จะกลับมาที่นี่อีกไหม
แกก็คงจะกลับมานะ
อ้าวแล้วอีกคนหนึ่งอะ
ไอ้เยอะ
มันชื่ออะไรอะท่านเรียกได้เลยไหม เดี๋ยวก็หลงป่าอีก
ชื่อสง
ชื่ออะไรนะ
ชื่อสง
อ้าว ลุงไม่เรียกเหรอ
เออ เดี๋ยวมันจะตามมา
เดี๋ยวมันหลงป่าเอานะ
มัน เป็นแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวมันหลงป่าเอานะ
นี่มันหูดีตาไวมันไม่หลงง่ายๆ ไอ้สอง
รอก่อนดีกว่ามั้งผมว่า
เออ เอ็งไปดูมันหน่อยดิ มันหายตัวไปไหน
เอามาแล้วมาแล้ว
เออจะมาแล้วนะ
โอ้ทุกคน แล้วเทียนเล่มเดียวมันจะพอไหมอ่ะ ท่านจะกลับพอไหมอ่ะนั่นน่ะ มีเทียนแค่เล่มเดียวอ่ะ
เทียนมันใจขนาดนี้ข้าว่าน่าจะพอ ก็ต้องขอบใจมากที่คอยสนับสนุน
ใครสอนท่านพูดคำเนี้ย สนับสนุน อาจารย์สามเหรอ
ลุงสามไง
อ๋อ
ลุงสามให้บอก
ผมว่าละทำไมถึงแกแบบมีคำพูดแบบว่าคนแบบแถวบ้านผมพูดด้วยแสดงว่า
เออ
แกน่าจะอยู่กับอาจารย์สามบ่อยอาจารย์สามก็น่าจะ
อืม
ไปคุยโวอะไรสักหน่อยแหละ
ใช่แล้ว
เอ้าไปสิไม่ไปกับเขาอ่ะ เอ็งรออะไรเนี่ยเดี๋ยวเอ็งก็หลงป่าขึ้นมาทำไงอ่ะ เฮ้ยแล้วอันนี้ใครทำอะไรเนี่ยเนี่ยท่อนไม้เนี่ย
เออ
ยังไงท่านไปคุยกับอาจารย์สามเลยนะถ้าช่วยผมได้ไง
ไปเลย
ผมอยากให้มาช่วยผม เรามา ตามล่ามันด้วยกันดีกว่า นะ
ได้ แล้วข้าต้องขอบใจอีกครั้ง คนที่ได้ช้องหมูป่าไป
อ่า
จงรักษาไว้ให้ดี นี่คือสิ่งยึดติดจิตใจของลุงสามเลย
แล้วเป็นของชิ้นเดียวของแกเลยนะที่แกบอกจะไม่มีแล้วถ้าเป็นอะไรที่เป็นของแกจะไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว ขนาดหมูป่าตัวหนึ่งเนี่ย กว่าจะมีช่องหมูป่าได้เนี่ยมันนาน
แล้วทุกคนคิดนะผมดีนะที่ผม ผมก็อยากแบ่งบูชาทุกคนนั่นแหละแต่ว่าผมก็แบ่งไปเท่าที่ผมจะแบ่งได้ตอนนี้ผมเหลือในตัวอีกประมาณ หกชิ้นด้วยกัน หกหกชิ้นเจ็ดชิ้นไม่แน่ใจประมาณนั้นแหละผมก็เก็บไว้ทุกคนแล้วก็ที่เหลือผมก็นั่นแหละแบ่งไปนะครับ อืม
รักษาไว้ให้ดี ขนาดหมูป่าเนี่ย มันไม่กินน้ำเนี่ยมันจะไม่มีวันคายออกเด็ดขาด
อืม อืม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 
เออแล้วเจ้าจะเดินทางไปยังไงล่ะ ทีนี้
ก็ผมอยากให้ท่านเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวผมก็ จะต้องไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ก็มาถึงก็มืดเลย
เดี๋ยวข้าขอไปรายงานลุงสามก่อนแล้วกัน
อ๋อจะไปคุยกับลุงสามก่อน ไอ้นม เอ็งชื่ออะไรกันบ้าง
เอาทำความเคารพปีเขาซะ
ข้าชื่อ ข้าชื่อบุญ ส่วนนี่ชื่อ ข้าชื่อนนท์
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่บอกไม่เป็นไรอ่ะ งั้นขอให้โชคดีเดินทางปลอดภัยไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยขอดูหน้าชัดๆหน่อย ไหนเออจะได้จำไว้ เออโอเคโอเค ไม่รู้เรื่อง กูจะคุยยังไงวะเนี่ย
เดินทางปลอดภัย
ไป เดินทางปลอดภัยครับลุงโชคดีครับผม
เดี๋ยวข้าก็จะมาหาเจ้าอีกแล้วกัน
อ่ะทุกคน ได้ได้ได้เดี๋ยวถ้า เราเจอกันอีกสองวันได้ไหม อีกอีกอีกวันสองวันไม่ก็
ได้เลย
มาได้ก็มาเลยผมผมอยู่บริเวณนี้ประจำอยู่แล้วผมเข้าป่าประจำอยู่แล้ว
ได้เลยได้เลย
โชคดีครับท่าน